พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว เรื่องคำสวดมนต์ของศิษย์คนโง่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีฤาษีตนหนึ่งนามว่าสันติกะ ได้ตั้งสำนักสั่งสอนวิชาความรู้ให้แก่ลูกศิษย์อยู่ใต้ต้นโพยักษ์แห่งเมืองกาฬสินธุ์ ลูกศิษย์ของสันติกะ ล้วนเป็นผู้มีความฉลาดเฉลียวเป็นเลิศ อย่างไรก็ตามยังมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อว่าอุชุ หาได้มีความเฉลียวฉลาดดังศิษย์คนอื่นๆไม่ เขามักจะจดจำและทำความเข้าใจกับวิชาที่สันติกะฤาษีสั่งสอนได้ช้ามาก จนเป็นที่ล้อเลียนของเพื่อนๆบ่อยๆ อย่างไรก็ตาม สันติกะฤาษีค่อนข้างจะเอ็นดูอุชุมากกว่าศิษย์คนไหน เพราะความดีและความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขา เวลาล่วงไป7 ปี ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องจบการศึกษาจากสำนักของสันติกะฤาษี ในเวลานั้น อุชุก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มใหญ่ ความภาคเพียรทำให้อุชุสามารถเอาชนะสติปัญญาที่ต้อยต่ำ และเรียนจบพร้อมเพื่อนรุ่นเดียวกันได้ แต่ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปตามวิถีทางของแต่ละคน สันติกะฤาษีก็เรียกศิษย์ทุกคนมาพร้อมกัน และบอกว่าจะมอบรางวัลให้แก่ศิษย์ที่ดีเลิศเป็นที่สุด1 คนเป็นที่ระลึก ทำไมให้แค่คนเดียวล่ะขอรับอาจารย์ ศิษย์คนหนึ่งร้องถามขึ้นทันที สันติกะฤาษีก็ตอบทันทีเช่นกันว่า เพราะมันไม่ใช่ของธรรมดา แต่เป็นของวิเศษหายาก อาจารย์ต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรนานถึง7 ปี กว่าจะทำให้ของวิเศษชิ้นนี้เกิดขึ้นมาได้ ดังนั้น ของที่วิเศษก็คู่ควรกับคนที่ดีเลิศที่สุดเท่านั้น แล้วมันคืออะไรขอรับอาจารย์ ศิษย์อีกคนถามตาเป็นประกาย มันคือแก้วสารพัดนึก ไม่ว่าเราจะคิดการใดเมื่อได้อธิษฐานจิตต่อดวงแก้วนี้ การที่เราคิดก็สามารถเป็นจริงได้โดยง่าย บรรดาลูกศิษย์ต่างร้องขึ้นด้วยความอัศจรรย์ใจ ศิษย์คนหนึ่งถามขึ้นทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะมอบดวงแก้วนั้นให้แก่ใครล่ะขอรับ ศิษย์อีกคนก็ตอบว่า ก็ต้องให้ข้าสิ พวกข้าเรียนวิชาจากอาจารย์ได้เร็วกว่าใครเพื่อน เฮ้ย แต่ความทำความเข้าใจในวิชาของอาจารย์นะข้าทำได้ลึกซึ้งกว่าเจ้า เพื่อนอีกคนแย้ง คนอื่นๆที่เหลือก็พากันร้องฮือฮาว่าตนต่างหากที่คู่ควรกับดวงแก้วสารพัดนึก เอาละเอาละพวกเจ้าไม่ต้องเถียงกัน สันติกะฤาษีร้องห้ามเหล่าศิษย์ในที่สุด อาจารย์มีวิธีเฟ้นหาคนที่ดีเลิศและคู่ควรกับแก้วสารพัดนึกมากที่สุดอยู่แล้ว วิธีอะไรขอรับอาจารย์ อาจารย์จะให้พวกเจ้าทุกคนแข่งกันสวดมนต์ ใครสวดมนต์ได้ดีที่สุดจะได้ดวงแก้วนี้ไปครอง แต่มีข้อแม้ว่าคำสวดมนต์ของพวกเจ้าจะต้องเป็นคำสวดเพื่อตัวเองเท่านั้น พวกลูกศิษย์พากันหัวเราะชอบใจ เพราะพวกเขาถนัดในเรื่องการทำอะไรเพื่อตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นแต่ละคนจึงมั่นใจว่าตนเองจะต้องเป็นผู้ที่สวดมนต์เพื่อตัวเองได้ดีกว่าใครๆอย่างแน่นอน สันติกะฤาษีฟังคำสวดมนต์เพื่อตนเองของลูกศิษย์แต่ละคนเป็นเวลานาน แล้วในที่สุดก็ได้คนที่เหมาะสมจะครอบครองแก้วสารพัดนึก นั่นก็คืออุชุ ศิษย์คนที่มีสติปัญญาต้อยต่ำที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าพวกลูกศิษย์คนอื่นๆจะต้องพากันคัดค้านเมื่อรู้ว่าสันติกะฤาษีตัดสินให้อุชุเป็นผู้ชนะได้ดวงแก้ววิเศษไปครอง เดี๋ยวก่อนขอรับอาจารย์ คนโง่อย่างเจ้าอุชุจะชนะพวกเราได้อย่างไรกัน ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก นั่นสิ เจ้าอุชุมันสวดมนต์ว่าอะไรถึงชนะพวกเราได้ สันติกะฤาษีมิได้กล่าวตอบโต้ศิษย์เหล่านั้นโดยทันที แต่หันไปถามอุชุแทนว่า เจ้าสวดมนต์ว่าอะไรล่ะอุชุบอกเพื่อนๆของเจ้าไปสิ อุชุ คนสติปัญญาน้อย กล่าวตอบอาจารย์ของเขาว่า ศิษย์สวดมนต์ขอให้ทุกๆคนในโลกนี้มีแต่ความสุขขอรับอาจารย์ นั่นปะไร อุชุมันโง่ซะจนฟังคำสั่งของอาจารย์เลอะเลือนไปหมด อาจารย์สั่งให้พวกเราสวดมนต์เพื่อตัวเอง แต่มันกลับสวดมนต์เพื่อคนอื่น โง่ โง่ อย่างนี้ไม่สมควรที่จะได้รับแก้วสารพัดนึกไปครองหรอก อีกคนก็ร้องสำทับว่านั่นน่ะสิขอรับอาจารย์ลำเอียงเข้าข้างมันเพราะเอ็นดูมันกว่าพวกเราใช่ไหม คนอื่นๆพากันส่งเสียงสนับสนุนเห็นด้วยแต่สันติกะฤาษีกลับหัวเราะศิษย์เหล่านั้นอย่างขบขันก่อนจะหันไปบอกอุชุว่า อาจารย์เข้าใจในสิ่งที่เจ้าทำนะอุชุ เจ้าไม่ได้โง่เง่าจนปฏิบัติผิดไปจากคำสั่งของอาจารย์หรอก แต่เป็นเพราะเพื่อนๆของเจ้าฉลาดไม่พอต่างหาก เอาล่ะไหนลองบอกทุกๆคนในที่นี้ไปสิว่าเจ้าสวดมนต์เพื่อใคร อุชุตอบว่าเพื่อตัวศิษย์เองขอรับอาจารย์ ด้วยการให้คนอื่นมีความสุขนะเหรอบ้าหรือเปล่า อุชุมองเพื่อนๆแล้วตอบว่า ข้าไม่ได้บ้าแต่ที่ข้าสวดมนต์ขอให้คนอื่นมีความสุขก็เพราะว่าถ้าทุกคนในโลกนี้มีแต่ความสุขตัวข้าเองก็จะพลอยมีความสุขไปด้วยดังนั้นคำสวดมนต์ของข้าก็เท่ากับทำไปเพื่อตนเองเช่นกัน คำตอบของอุชุทำให้ทุกเสียงที่เคยค้านเงียบกริบ สันติกะฤาษีจึงถือโอกาสนี้พูดกับบรรดาศิษย์ว่า ตลอดมาพวกเจ้าเอาแต่ดูถูกดูแคลนอุชุว่าโง่เง่า และมุ่งแต่จะชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องสติปัญญาเพียงอย่างเดียว ในขณะที่คุณธรรมและความดีงามซึ่งสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดกลับถูกมองข้ามไป วันนี้อุชุคนที่พวกเจ้าตราหน้าว่าเป็นคนโง่มาตลอด7 ปีได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เพียงคำสวดมนต์ของคนโง่อย่างเขาแค่คนเดียวก็ช่วยเพื่อนมนุษย์อีกมากมายให้พ้นทุกข์ได้ แต่คำสวดของพวกเจ้ามุ่งแต่สรรหาความสุขมาปรนเปรอตนเองเพราะฉะนั้นจงคิดดูเอาเองเถิดว่าระหว่างพวกเจ้ากับอุชุใครคือคนที่มีคุณค่าต่อโลกนี้มากที่สุด กล่าวจบสันติกะฤาษีก็มอบแก้วสารพัดนึกให้แก่อุชุพร้อมทั้งกำชับให้อุชุใช้ดวงแก้วนี้เพื่อสิ่งดีงามเท่านั้นจากนั้นจึงให้พรแก่เขามากมายส่วนศิษย์คนอื่นๆก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆอย่างละอายใจและพูดอะไรไม่ออกอีกเลย เธอทั้งหลาย เราทุกคนล้วนอยากให้ตนเองพบแต่ความผาสุก แต่เราอย่าได้แสวงหาเพียงความสุขส่วนตน เราควรแสวงหาความสุขนั้นมาเผื่อแผ่ให้แก่ผู้อื่นด้วยเพราะความสุขที่ให้ผลเฉพาะตนเองจะว่าไปแล้วก็ไม่ต่างจากความเห็นแก่ตัวนัก ซึ่งแน่นอนว่าความเห็นแก่ตัวไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอกเพราะมันจะทำให้เราอยู่กับความสุขนั้นได้ไม่นาน ผิดกับความสุขที่มีเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่น เผื่อแผ่ไปถึงส่วนรวมนั้นย่อมจะอบอวลด้วยกลิ่นกรุ่นของความเมตตากรุณาและความโอบอ้อมอารี ความสุขนี้จึงสามารถคงอยู่อย่างจีรังและทำให้เรารู้สึกเป็นสุขได้อย่างแท้จริง
ขอ มอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ